กลับมาต่อกันนะครับ จากตอนที่ 13 ของเรื่องวีรบุรุษแห่งฟอรัม ยอดฝีมือโคตรเซียน ตอนนั้นมู่จือเซียนยังกังวลเรื่องเงินก้อนใหญ่ที่หวังอยู่ได้มาอยู่เลย
ใช่ค่ะ ก็เลยถามให้แน่ใจไปเลยไง หวังอยู่เขาก็อธิบายไปตามตรงนะว่าเงินเนี่ยได้มาจากการเล่นเกมจริง
อ๋อ ก็คือทำภารกิจได้รางวัลขายของในเกมได้อะไรแบบนี้
ๆ ใช่ค่ะ พอเคลียร์กันแล้วมู่จือเซียนก็ดูโล่งใจขึ้นเยอะเลย ยิ้มออกได้สักที แล้วทั้งสองคนก็กลับบ้านกัน
แต่พอกลับถึงบ้านปุ๊บบรรยากาศนี้เปลี่ยนเลยนะ เจอผู้หญิง4คนกำลังคุยกันเสียงดังฟังชัดเลย
ค่ะกำลังตื่นเต้นกันใหญ่เลยกับเรื่องยอดฝีมือคนใหม่ในฟอรัมเกมน่ะ
โดยเฉพาะใครนะ มาลีใช่ไหม
ใช่เลยค่ะ มาลี่นี่คือแบบอินจัดมากคลั่งไคล้สุดๆ
ถึงขนาดบอกว่าอยากแต่งงานด้วยเลยนะ ถึงจะเป็นเมียน้อยก็ยอม
โหขนาดนั้นเลย สร้างความฮือฮาให้คนที่บ้านน่าดูเลยล่ะค่ะ
หวังอยู่กับมู่จือเซียนเห็นท่าไม่ดี เลยเลี่ยงเข้าห้องนอนไปก่อน
แต่ก็นะ มู่จือเซียนก็ยังอดสงสัยไม่ได้อยู่ดีว่า ใครกันนะที่เป็นยอดฝีมือคนนั้นทำไมคนถึงคลั่งได้ขนาดนี้
หวังอยู่เองก็ไม่รู้เรื่องเหมือนกันใช่ไหมครับ
ค่ะ เขาก็เลยเปิดคอมพิวเตอร์เช็คฟอรัมดูหน่อยว่ามีอะไร
แล้วก็เจอเลยโพสต์วิดีโอ 2 อัน แบบว่าฮอตสุดๆในฟอรัมตอนนั้น
อันแรกนี่ชื่อสะดุดตามาก ตะลึงทักษะสุดขีดโซโล่ราชันหมาป่าจันทราเงิน
โอ้โห ชื่ออลังการมาก และยอดวิวเป็นไงครับ
10 ล้านวิวเข้าไปแล้วค่ะตอนนั้นนะ
โอ้เยอะมาก แล้วหวังอยู่เห็นคลิปแล้วว่าไงบ้าง
ก็อึ้งไปเลยสิคะ เพราะจำได้ทันทีเลยว่า นั่นมันตัวเอง ตอนกำลังสู้กับบอสตัวนั้นเป๊ะๆเลย แต่ไม่รู้ใครแอบถ่ายไว้
แล้วในคอมเมนต์นี่คือรู้กันแล้วว่าเป็นใคร
ใช่ค่ะ คนในคอมเมนต์เริ่มเรียกกันแล้วว่าเป็นกูรูวัวเหล็ก คนที่เริ่มมีคนพูดถึงก่อนหน้านี้
ประเด็นคือมู่จือเซียนที่นั่งอยู่ข้างๆนี่สิ
อือหือจำได้เหมือนกันค่ะ ถึงในคลิปจะเบลอๆหน้าไว้นะ แต่ด้วยความใกล้ชิดก็ดูออกว่าเป็นหวังอยู่
พอนึกถึงคำพูดมาลี่เท่านั้นแหละ ที่บอกอยากแต่งงานด้วยที่หวังอยู่ไหวตัวทัน รีบปลอบใหญ่เลย
ใช่ค่ะ ก็บอกว่าอย่าไปใส่ใจเลยเรื่องไร้สาระ แล้วก็ชวนดูอีกโพสต์หนึ่งแทนที่ดังไม่แพ้กัน
โพสต์ที่2อันนี้ก็ชื่อแบบ ยิ่งใหญ่อีกแล้ว
ค่ะ เชื่อว่า 19 สังหารคนไร้เทียมทานพันลี้ ปัดเสื้อคลุมจากไป ซ่อนคุณธรรมและชื่อเสียง
โห อย่างกับหนังจีนกำลังในภายในเลย แล้วยอดวิวล่ะครับ
อันนี้ก็หลายล้านเหมือนกันค่ะ คลิปนี้เป็นตอนที่หวังอยู่ทำภารกิจที่หมู่บ้านมือใหม่
อ๋อ ตอนนั้นที่ฝ่ากลุ่มผู้เล่นกิลด์อพอคาลิปส์เข้าไปในเขต monster ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็ไปจัดการ monster เสร็จแล้วก็จัดการผู้เล่นฝั่งตรงข้ามไปคนหนึ่งก่อนจะเดินจากไปเท่ๆเลย
กลายเป็นตัวเองอีกแล้ว สรุปคือ 2 คลิปดังนี้คือหวังอยู่หมดเลย
ใช่ค่ะ แต่ที่น่าสนใจกว่านั้นคือคนที่ทำคลิปที่2เนี่ยเขาใส่ story ให้เสร็จสรรพเลยนะ
ใส่ story ว่าไงครับ
ก็ประมาณว่าหวังอยู่เนี่ยเป็นวีรบุรุษลึกลับ มาเพื่อสั่งสอนกิลด์อ p พอคาลิปส์ที่ชอบรังแกผู้เล่นอื่น
อ้าว กลายเป็นพระเอกไปเลย
ค่ะ แล้วมันดันไปโดนใจผู้เล่นหลายคนที่เคยโดนกิลด์นี้รังแกพอดี เลยเกิดเป็นกระแสชื่นชมหนักมาก
เรื่องมันเลยไปกันใหญ่เลยทีนี้
ใช่ค่ะ มันยังไม่จบแค่นั้น มีคนไปตั้งโพลในฟอรัมอีกนะ
โพลอะไรครับ
เทียบความเก่งค่ะ ระหว่างเทพบัวเหล็กจากคลิปแรก กับวีรบุรุษหมู่บ้านมือใหม่จากคลิป 2 ว่าใครเจ๋งกว่ากัน
อ้าวทั้งที่เป็นคนเดียวกันเนี่ยนะ
ใช่เลยค่ะ แล้วผลโพลคือวีรบุรุษหมู่บ้านมือใหม่คะแนนนำไปอีก
โอ้โห แล้วเกิดอะไรขึ้นต่อครับ
ดราม่าสิคะ แฟนคลับของเทพบัวเหล็กก็ไม่ยอมสิ เถียงกันใหญ่เลยในฟอรัมว่าคนของฉันเก่งกว่า ไม่จริงคนนี้เก่งกว่าอะไรแบบนี้
ทะเลาะกันเองซะงั้น ทั้งที่เชียร์คนเดียวกันแท้
แล้วก็มีตัวละครหนึ่งโผล่มาชื่อยาวๆหน่อย หลานไห่ลงหวังเหยินเออ
ๆ คนนี้เขามาทำอะไรครับ
เขาพยายามจะบอกความจริงไงคะว่า เฮ้ย พวกนายสองคนในคลิปน่ะคือคนเดียวกันนะ ฉันรู้จักเทพบัวเหล็กเป็นการส่วนตัว
แล้วมีคนเชื่อไหม
ไม่มีเลยค่ะ โดนหาว่าเพ้อเจ้อโดนหัวเราะเยาะกลับมาอีกต่างหาก
ก็คงน่าสงสารเหมือนกันนะเนี่ย หวังอยู่เห็นสภาพในฟอรัมแล้วคงแบบ พูดไม่ออกเลยสิ
ก็คงอึ้งๆอะค่ะว่านี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ย
ส่วนมูจิเซียนนี่สิ เห็นแล้วก็อดขำไม่ได้
ใช่ค่ะ ก็แซวหวังอยู่ไปว่าเก่งจริง ๆ เลยนะ เล่นเกมแค่วันเดียวเนี่ย ปั่นป่วนฟอรัมได้ขนาดนี้แล้ว
หวังอยู่ทำไงครับ โดนแซวแบบนี้
รีบปิดคอมเลยค่ะ แล้วก็บ่นๆว่าผู้เล่นสมัยนี้หัวร้อนกันง่ายจริง ๆ เรื่องไม่เป็นเรื่องก็เอามาทะเลาะกันได้
มูจิเซียนก็ยังไม่หยุดนะ ยังแกล้งถามต่ออีก
ถามว่ากลัวแฟนคลับตัวเองที่กำลังตีกันอยู่หรือเปล่าอะไรแบบนี้
แล้วหวังอยู่ตอบว่าไงครับ กลัวไหม
โห ตามสไตล์เขาเลย ปฏิเสธเสียงแข็งเลยค่ะว่าไม่เคยกลัวใครอยู่แล้ว
ครับผม ก็เป็นอันว่าการเล่นเกมแค่วันแรกของหวังอยู่นี่สร้างเรื่องได้ขนาดนี้เลย
ใช่ค่ะ กลายเป็นปรากฏการณ์ในฟอรัมไปเลย มีทั้งคนชื่นชม มีทั้งดราม่า เกิดแฟนคลับสองกลุ่มที่จริง ๆ แล้วมาจากคนคนเดียวกัน
ซึ่งเจ้าตัวเองก็คงไม่ได้ตั้งใจ แล้วก็คาดไม่ถึงด้วยซ้ำกับเรื่องทั้งหมดนี้